เตมิตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง บอกว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะขอชี้แจงเรื่องของประเด็นข้อวิจารณ์โครงการเราเที่ยวด้วยกัน โดยตั้งแต่โครงการเปิดให้ผู้ประกอบการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมปี หกสาม นะคะ แล้วก็เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมมาจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้มีประชาชนลงทะเบียนไปแล้ว เจ็ดล้านสามแสนคนค่ะ ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักลงทะเบียนไป แปดพันห้าร้อย กว่าแห่งนะคะ ส่วนร้านอาหารเนี่ยลงทะเบียนไปถึง หกหมื่นเจ็ดพัน แห่งค่ะ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยว ร้านโอท็อป ร้านสปา ร้านนวด และบริการขนส่งเพื่อการท่องเที่ยวลงทะเบียนอีกจำนวนมากนะคะ ข้อมูลเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มียอดการใช้สิทธิ์จองห้องพักผ่านโครงการแล้ว ห้าล้านหนึ่งแสนสิทธิ์นะคะ จากทั้งหมดเนี่ย หกล้านสิทธิ์ ก็คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท คิดเป็นการจองผ่านโรงแรมเนี่ยมากที่สุดนะคะ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่งค่ะ รวมถึงมีการใช้จ่ายผ่าน อ่า วอชเชอร์ต่างๆนะคะ ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการจองห้องพักที่ตอนนี้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวและกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างพิจารณานำเสนอครม.เพื่อขยายเวลาโครงการออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะรวมทั้งกำหนดระบบการเลื่อนวันเข้าห้องพักสำหรับประชาชนที่จองโรงแรมที่พักเข้าพักตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม ปี หกสาม เป็นต้นไปนะคะโดยทางธนาคารกรุงไทยก็จะดำเนินการปรับปรุงระบบให้สอดคล้องกับการดำเนินการของกระทรวงท่องเที่ยวค่ะระหว่างนี้ประชาชนที่ได้จองโรงแรมที่พักเพื่อเข้าพักตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคมถ้ามีความประสงค์จะเลื่อนการเข้าพักก็ประสานโรงแรมได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ
มีข่าวล่าสุดมานะครับว่ากทมครับประกาศห้ามรับประทานอาหารในร้านตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาจนถึง หกนาฬิกาครับขณะนี้ครับร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครครับอยู่ระหว่างการแถลงผลการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครมาตรการเพิ่มเติมควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับได้แก่มาตรการ Take Away สำหรับร้านอาหารในเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง หกนาฬิกาโดยเล็งเห็นว่าการรับประทานอาหารในเวลากลางคืนจะใช้เวลานานกว่าเวลาอื่นครับส่วนเวลาอื่นๆเปิดให้รับประทานได้ตามปกติแต่ต้องมีมาตร